เอาละสวัสดีครับผม ผมช่องน้องใหม่นะฮะ ช่องลุงT gaming เป็นก็นะฮะ ยังตัดต่อยังไม่ค่อยเป็นนะฮะทำอะไรยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่ก็ขอลงคลิปแบบนี้ไว้เล่นๆซะก่อนนะฮะ อาจจะมีแบบเงอะเงอะงะงะหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยเพิ่งจะหัดทำนะฮะ ก็อ่านะ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ก็มีใครแนะนำช่องที่สอนตัดต่อหรือสอนใส่เอฟเฟกต์อะไรก็แนะนำผมด้วยนะฮะ ผมก็ทำยังไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยเก่งอ่ะเนาะ เออหนักใจกับตัวเอง ฝีมือเล่นเกมก็กากแล้ว กูมาเล่นนี้กากกว่าเดิมอีกนี่ จะมาตัดต่อนู่นนี่นั่นนี่อู้ลำบากชีวิตบ่นอะไรของกูนี่พลืมพรามพลืมพรามพลืมพราม ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ขอบคุณครับผม ก็มีเพียงเท่านี้แหละฮะ ก็ดูฝีมือการเล่นกากๆของผมไปเลยก็แล้วกันนะฮะ ก็โบบะโบบะโบบะวิ่งเข้าไปในป้อมนะฮะ ก็เป็นอะไรที่โง่มากเลยอ่ะ โดนดูด โดนพี่แกล็กเขาดูด อันตราย ขอบคุณครับผม